สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์แปดนาที เย้ ขออนุญาตเลื่อนไปนะฮะ การแพทย์แปดนาทีครั้งนี้ครั้งที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ประจำวันนี้วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หกหก นะครับ เห็นว่าวันนี้มีโปรโมชั่น Shopee กันอีกแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าแต่ละท่าน ได้สั่งซื้ออะไรกันหรือไม่นะครับผม โอเค ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ เอ่อ มาคุยกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ภาพและเสียงของวันนี้นะครับ ภาพชัดไหม เสียงชัดไหมนะครับ ตอนนี้อ่ะเลื่อนไมโครโฟนออกนิดนึง อยากทราบเหมือนกันว่า ถ้าไมโครโฟนอยู่ระยะนี้จะยังได้ยินเสียงกันชัดไหมนะครับ เลื่อนตัวเข้ามาหน่อยนะฮะ นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วทักทายนะฮะ เซฮายกันสักนิดหนึ่งนะครับ วันก่อนมีกระตุกเยอะนะครับ แล้วก็กลัวว่าทำไปกระตุกไปเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ โอเค สวัสดี โอเค คุณกิ่งนะครับ บอกว่าภาพและเสียงชัดเจนขอบคุณมากๆนะครับ ถ้างั้นขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของผู้หญิงนะครับ กับขนนะครับ เรื่องภาวะน้ำที่รังไข่ไหลไปก็คือเล่มนี้นั่นเอง ภาพนะครับ ภาพนะครับ เล่มนี้เป็นตำราภาษาไทยนะที่แบบ ใช้มานานมากแล้วนะครับ แล้วก็ยังใช้เป็นเขาเรียกแกนหลักได้อยู่นะนะครับ ในการ ในการ จะไปอ่านหนังสืออะไรเพิ่มเติมนะ โอเค แล้วเมื่อสองวันก่อนเนี่ย เมื่อวานนี้นี่เองนะครับ ก็มี การทำเว็บบินาร์นะครับ ของราชวิทยาลัยเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องนี้นะครับ อาจารย์ก็รีวิวมาดีมากเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าคลิปออกเดี๋ยวจะมาโพสต์ให้ทุกท่านฟังนะครับ แล้วก็หมอคิดว่าฟังแล้วก็สามารถเข้าใจง่ายนะ บุคคลทั่วไปก็สามารถเข้าใจได้นะครับ วันนี้จะมาลงรายละเอียดเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของขน แต่อย่างไรก็ดีก็ต้องเท้าความก่อนเนาะว่า พี ซี โอ เอส คืออะไร พี ซี โอ เอส เนี่ยคือภาวะถุงน้ำที่รังไข่หลายใบนะครับ ภาวะถุงน้ำที่รังไข่หลายใบ โดยอาการที่คนไข้จะมาหาหมอนะครับ ก็จะมีประจำเดือนมาน้อยหรือไม่มาเลยนะครับ อันหนึ่งนะ วิธีวินิจฉัยนะครับ ประจำเดือนมาน้อยหรือไม่มาเลย อันที่สองนะครับ ลักษณะของเพศชายเยอะขึ้นนะครับ ลักษณะของเพศชายเยอะขึ้น อาจจะเป็นจากเรื่องของอาการก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องของเจาะแลบ แล้วค่าผิดปกตินะครับ อ่า เจาะแลบแล้วค่าผิดปกติ อันนี้คือสองอันใหญ่ๆนะครับ ที่อาการแสดงนะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องของอัลตราซาวด์แล้วมีความผิดปกติ สามข้อนะครับ อันหนึ่งเรื่องประจำเดือนนะครับ อันที่สองเรื่องของฮอร์โมนเพศชาย อันที่สามนะครับ เรื่องของอัลตราซาวด์แล้วมีความผิดปกติ โอเค เรื่องของประจำเดือนวันนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับ เรื่องของลักษณะฮอร์โมนเพศชายที่ที่บอกเนี่ยก็มีหลายอย่างนะ มีอะไรบ้าง เช่น สิวขึ้นนะครับ สิวฮอร์โมนนะครับ อันที่สองคือหัวล้านนะครับ หัวล้านเป็นลักษณะของฮอร์โมนเพศชาย อันที่สามก็คือเรื่องของขนนี่แหละนะครับ ขนเนี่ยกับผู้ชายเนี่ยเป็นของคู่กันนะฮะ ส่วนอันที่สี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ ลักษณะของของกล้ามเนื้อเนี่ย กล้ามผู้หญิงกับกล้ามผู้ชายก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของเสียงนะครับ เสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชายครับ ก็มีความแตกต่างกัน แต่อย่างที่บอกครับ วันนี้เราจะมาลงเรื่องของขนนะครับ ต้องอ่าปูพื้นก่อนขนเนี่ยจริงๆมีสามแบบใหญ่ๆนะครับ สามแบบใหญ่ๆ คือเป็นขนอ่อน ขนอ่อนเนี่ยเราคิดถึงเด็กทารกเนี่ยนะครับเรียกเป็นขนอ่อนนะครับ อันที่สองว่าขนระดับกลางขึ้นมาเรียกว่า vellus นะครับ vellus อันที่สามอันสุดท้ายเราเรียกว่า terminal hair นะครับ อันนี้คือลักษณะขนสามอย่างใหญ่ๆนะครับ ความสำคัญคือฮอร์โมนเพศชายนะครับ ฮอร์โมนเพศชายนี่นะ เขียนเลยนะครับ ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยนะครับ เกิดจากลักษณะขนนะ ขนต้องเป็น terminal hair หรือเป็น vellus นะครับ หรือเป็น vellus ไม่เอา lanugo นะฮะ ไม่เอา lanugo hair ไม่เอา ไม่นับขนอ่อนนะครับ โดย terminal hair หรือ vellus เนี่ยจะต้องขึ้นนะครับ จะต้องขึ้นกระจายตัวในรูปแบบของเพศชายนะครับ อ่า จะต้องขึ้นในรูปแบบของเพศชาย รูปแบบของเพศชายนี่คืออะไรฮะ รูปนี้เลยนะฮะ ปึ๊บ ที่คุณฟอริแมนกอเวย์ได้พูดไว้นะครับ มีทั้งหมด เก้า ตำแหน่งนะครับ ก็คือนี่นะฮะ หนวดนะครับ เครานะครับ ขนหน้าอก ขนหน้าท้อง ขนหัวหน่าว ขนต้นแขน ขนต้นขา ขนหลัง ขนด้านหลังส่วนล่างนะครับ เก้า ตำแหน่ง เก้า ตำแหน่ง ขนแขนนี่ไม่เอานะครับ ขนท่อนแขน กับขนหน้าแข้งไม่เอานะครับ ไม่นับนะครับ ไม่นับ เราก็จะเป็นการดูของขน เก้า ตำแหน่งนี่แหละนะครับ ทำไม ทำไมเอาขนแค่ เก้า ตำแหน่งนี้ ก็อย่างที่บอกฮะ เพราะว่า เก้า ตำแหน่งนี้เซนกับเรื่องของฮอร์โมนเพศชายนะครับ แต่ขนแขนกับขนหน้าแข้งนะฮะ ไม่ได้เซนกับฮอร์โมนเพศชาย เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่แบบเรานั่งอยู่เห็นเขานั่งกินข้าวแล้วแบบโหขนแขนเยอะ อันนั้นไม่เอานะฮะ อันนั้นไม่เอา หรือผู้หญิงที่แบบโหขนหน้าแข้งเยอะมากเลย เธอไม่ได้ไปแว็กซ์อย่างเงี้ย เราก็ไม่เอานะครับ เราก็ไม่นับ แล้ววิธีนับนะครับ มันก็จะมีสี่ stage นะฮะ อย่างที่ให้ดูนะฮะ ถ้าไล่จะเป็นมากเป็นน้อยนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นมากเป็นเป็นมากเป็นน้อยก็นับไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาแต้มนะครับ แล้วก็เอาแต้ม นะครับ อย่างที่อุ้ยโทษขออภัยฮะเสียงดัง อย่างที่บอกเอาแต้มเท่าไหร่นะฮะ แต้มเท่าไหร่ถือว่าผิดปกตินะครับ มีมากมายหลาย หลายตำราหลายสำนัก สำคัญคือเขาบอกว่าดูตามเชื้อชาตินะครับ ชนชาติที่ขนเยอะ แต้มก็จะเยอะ หมายถึงแต้มที่เป็น baseline ก็จะเยอะใช่ไหม ส่วนเอเชียเนี่ยแต้มก็ค่อนข้างน้อยนะครับอ ของประเทศไทย อันนี้นะฮะ ของประเทศไทยตามนี้นะ เอามากกว่าเท่ากับสามนะครับ มีข้อมูลของทาง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ มากกว่าเท่ากับสามเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะของคนไทย อันนี้เกณฑ์ที่หนึ่งนะครับ อันที่สองคือ รู้สึกว่าขนที่เยอะนั้นมีผลกับชีวิตประจำวันนะครับ ขนนั้นเยอะขึ้นแบบมีผลกับชีวิตประจำวัน เช่นฉันต้องไปแว็กตลอดเลย ฉันต้องโกนหนวดตลอดเลยอะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าเป็นผลกับมีผลกับชีวิตประจำวัน สองอันก็ถือว่าผิดปกตินะครับ ก็ควรจะทำการรักษานะ ควรจะทำการรักษา การรักษาขนก็มีหลายแบบนะครับ อาจจะไปรักษาต้นตอนะก็คือตัวโรคนะ ก็คือ พี ซี โอ เอส นะครับ วิธีการรักษา พี ซี โอ เอส ก็ วันนี้คงไม่พูดแล้วกันนะครับ ในรายละเอียด ขอพูดหลักใหญ่ๆ คือส่วนใหญ่ พี ซี โอ เอส อ้วนใช่ไหม ถ้าไปลดน้ำหนัก ลดความอ้วนได้นะครับ ลักษณะของฮอร์โมนเพศชายจะดีขึ้นนะครับนะ สิวเสวก็จะลดลงนะครับ ประจำเดือนก็จะมานะครับ ขนก็มักจะดีขึ้นนะครับผมนะ ขอสั้นๆง่ายๆแค่นี้ละกันนะครับ เพราะฉะนั้น keyword วันนี้คือ ถ้าขนขึ้นเยอะแล้วรู้สึกว่าฉันมีความผิดปกติ แล้วก็ฉัน รู้สึกใช้ชีวิตลำบากกับการมีขนเนี่ย ควรจะมาหาคุณหมอนะครับ จะมาหาหมอสู หรือว่าจะมาหาหมอที่เกี่ยวกับดูเรื่องผิวพงผิวพรรณ อันนั้นแล้วแต่ไม่เป็นไร แต่ควรจะมาหาหมอเพื่อหาสาเหตุของความผิดปกตินะครับ เพื่อมาหาสาเหตุของความผิดปกติ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ขนก็ได้ อาจจะมีโรคอะไรซ่อนอยู่นะครับผม โอเค ก็แปดนาทีกว่าพอดีเลยนะครับ โอเค ทุกท่านสวัสดีนะครับ คุณเมธาวัน คุณสุ คุณสุชาดานะครับ คุณสุจิตรา สวัสดี คุณเคนดี้ สวัสดี คุณธนาฟีบอกหนังสือหนามาก นี่ อันนี้ พี ซี โอ เอส อย่างเดียวเลยนะฮะ คุณจิราพร สวัสดีนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะ ที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับ สี่ทุ่มกว่าแล้ว โห มาดึกอีกแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ ฝาก subscribe YouTube นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ แล้วก็ตอนนี้มี Twitter อ่า ไม่ใช่มี Twitter มี ไอ จี นะครับของการแพทย์แปดนาทีก็พยายามทำนะครับพยายามหารูปอะไรสวยๆนะ ลงไปแล้วจะได้แบบ ใครที่มีเล่น ไอ จี เยอะจะได้ จะได้ติดตามกันได้นะครับจะได้ไม่เบื่อเนาะจากการแค่มีแค่ Facebook Live นะครับผม โอเคนะครับแล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เป็นวันตอบคำถามประจำสัปดาห์นะครับผมแล้วยังไงเราพบกันนะครับการแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ